สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับเฮาสองคนอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพามากินตำหอยเชอรี่ ตำบักหุ่ง ตำซั่วจ้า ตำซั่วหอยเชอรี่
หอยใหญ่
หอยใหญ่ มาแซ่บๆนำเฮาสองคนเด้อจ้า
อาวุธมา
เอาอันมาเด้อจ้า กินข้าวเที่ยง ขออนุญาตใส่มือคือเก่าจ้า มีหมากลิ้นไหม้ผักก็ได้ มื้อนี้ผักกะบ่หลายปานใด เน้นหอยจ้า วันนี้เน้นหอยค่ะ หมากลิ้นไหม้กับตำซั่วเข้ากันอีหลีพี่น้อง แซ่บ
หอยใหญ่พี่น้อง
อ้ากว้างๆแน่ มันสิเข้าได้อยู่บ่ปาก หอยแฮง ป๊าด มื้อนี้ได้หอยใหญ่จ้ะ ไข่ดาว ใหญ่จริง พี่หมีลงไป หนังไก่ทอด แม่กับพ่อสิเฮ็ดฮั้วใหม่จ้ะ ฮั้วอยู่สวนทุเรียน เพิ่นก็เลยไปถางหญ้าออก เครือดอกอัญชันข่อยเลยไปเบิดเลย กินแดดอ่อนน่ะ
แดดแก่พี่น้อง วิบวับวิบวับ
กินแดดแก่บ่ค่อยโอเคจ้ะ กล้องมันบ่ปกติ ในป่า
ข้าวเที่ยง แซ่บ สามหัว
มันใหญ่
บ่มีการปาด
ใหญ่หลายก็ยำยากจ้ะ
ผักแป้นพี่น้อง งาม ปลูกเอง
กรึบๆ อยู่พี่น้อง
ขาดมาหลายมื้อละ
ว่าเหนียวก็คือเหนียว มันหัวใหญ่หลาย
ซื้อมาก็เลยมาลวกเองพี่น้อง มันก็เลยเหนียว
ไปเก็บเอาเองอยู่ไฮ่นา หน่วยส่ำนิ้วโป้มือนี่จ้ะ อันนี้เขาเจ้าสงสัยหอยเลี้ยง ไปซื้อเอา ผักแป้น ฝนตกบางหันแฮงงาม ปลูกใส่กะละมังจ้ะ ใส่ปุ๋ยขี้ควาย ปุ๋ยคอก ผัดไทยได้เนาะจ้ะพี่น้อง
ยำยาก <laughs> หัวละใหญ่หลายก็หยาบสอนหัวใหญ่
บ่คืออันเราไปเอามาเนาะ
พอ ใบมะกรูด
กินกับลาบงัวเด้เนาะจ้ะ
ปวดมับเลยพี่น้อง
ลมเย็นดีจ้ะ พายุไปแล้ว พายุเมียนหมู่ ไปแล้ว มาเมียนหมู่อีหลีล่ะ เมียนไปตั้งหลายจังหวัดเนาะพี่น้อง ตาสิโตน ว่าสิตำบ่เผ็ดก็เผ็ดคือเก่า
เมนูตำพี่น้องช่วง เที่ยงๆบ่ายๆค่ำก็คือเก่า <laughs>
เป็นเมี่ยงส่วง
ติ่งแห้งก็บ่ได้กล้องก็ได้ <laughs>
ให้ผักกระเทียมหน่อยมะ
บอก
บ่คือเพิ่นถ่ายในห้องจ้ะ แดด ถ่ายอยู่ข้างนอกมันแดด บัดเมฆลอยผ่านมันก็ครึ้ม
เผ็ด ยามใดก็ยามใดโอ้ยยามใดก็ยามนั้นซั้นดอก
อย่ามาหัวเราะสิฉัน เผ็ดจนเว้าผิดเว้า เพิ่นเผ็ดหลาย กินเผ็ดบ่ได้จ้า แต่ว่าหั้นมักตำเผ็ด คันตำบักหุ่งบ่เผ็ดแม่บอกว่ามันยึงท้อง แม่นความเพิ่นอีหลีจ้ะ
อืม
อีแม่อยู่อำนาจ ตำบักหุ่งยามใดตำบ่เผ็ดเลาบ่กินนำ เลาว่ามันยึงท้องจ้ะ แม่นความเพิ่นอีหลี
แซ่บเด้อพี่น้อง ใบมะกรูด ตำใส่บักหุ่ง
ทอดกรอบมันแซ่บเนาะ
กินกับลาบ กินกับหยังก็แซ่บ
วันนี้ทำไมนิสัยดีจัง มื้อนี้ฮ้องเบาๆจ้ะ
ย้านถูกตี
ย้านถูกตี น้องลักกี้ มาแต่ เห็นมาแต่เฮ็ดงาน แล่นรับ
อือฮึ
สี่ห้าตัว เลี้ยงเขาก็รักเขาจ้ะ
อือฮึ
ยามเราลงทุ่งลงไปหยัง ไปนำเบิดซุหม้อง เข้าป่า พอแล้วจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า เผ็ดบ่ไหว ทั้งอิ่ม กินข้าว คันกินข้าวเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า กินได้หน่อยเดียว ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนอีกแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ อันนี้พี่หมีจ้ะ อันนั้นพี่เสงี่ยม อันนี้น้องลักกี้ 3-4 ตัวพี่น้อง อันนั้นก๋วยเตี๋ยว
งานอยู่ทุ่ง
ก๋วยเตี๋ยว